กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผนึกกำลังชาวชะอำร่วมรักษาอนุรักษ์ท้องทะเลและชายฝั่งค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์ยุทธพล อังกินันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายอำเภอชะอำ หัวหน้าส่วนราชการสังกัด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบุรี ลงพื้นที่อำเภอชะอำ ได้มอบนโยบายด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ให้แก่อาสาสมัครพิทักษ์ทะเลจำนวน สองร้อย คน พร้อมร่วมพูดคุยรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากประชาชนทั่วไป และอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลณหอประชุมอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ดอกเตอร์ยุทธพลกล่าวว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมาโดยตลอด ซึ่งจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับชายฝั่งทะเลของประเทศไทยมีทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ จังหวัด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติได้เร่งรัดดำเนินการด้านการแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยเฉพาะการจัดการและการป้องกันขยะทะเล ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาสามารถลดอันดับประเทศไทย จากประเทศที่ปล่อยขยะทะเลมากที่สุดอันดับ หก ของโลก ลดมาที่อันดับ สิบ ซึ่งกระทรวงก็ยังคงเดินหน้าผลักดันการแก้ปัญหาขยะทะเลอย่างต่อเนื่อง ในการทำงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินั้น จะอาศัยแต่เพียงภาครัฐคงไม่สามารถกระทำได้ หรือหากกระทำได้คงต้องใช้ระยะเวลานาน ดังนั้นหัวใจหลักในการทำงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติก็คือ การสร้างความร่วมมือระหว่างรัฐเอกชนและประชาชน ซึ่งคือพี่น้องเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลทั้ง ยี่สิบสี่ จังหวัดชายฝั่งทั่วประเทศ จึงขอฝากย้ำการทำงานให้แก่อาสาสมัครพิทักษ์ทะเลทุกคน ซึ่งมีเป้าหมายในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและร่วมกันรักษาท้องทะเล และขอชมเชยเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลทุกท่าน ซึ่งเป็นผู้มีจิตอาสามีใจรักทรัพยากรธรรมชาติรักท้องถิ่นอาศัย การเป็นอาสาสมัครนั้นไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครด้านไหนเกิดจากการทำด้วยใจที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์ตอบแทน ถือว่าเป็นผู้มีหัวใจของนักอนุรักษ์อย่างแท้จริง พร้อมทั้งขอฝากอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลทุกท่าน ส่งต่อแนวคิดด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้กับลูกหลานและเยาวชนต่อไป
ร่วมใจให้เพชรบุรีของเราชะอำของเรา